การฝึกคิดแบบมีเมตตา เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ความเห็นอกเห็นใจตัวเอง ทำให้เกิดผลลัพธ์เชิงบวกเกิดขึ้นมากมาย เราจะมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ครับ มีความพึงพอใจในชีวิตมากขึ้น ลดการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองมากขึ้น ยอมรับตัวเองมากขึ้น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รักและชอบทางด้านการเกษตร เราก็เห็นการทำการเกษตรในบ้านเรามาก็มากแล้วนะครับ วันนี้จะไปชมการเกษตรในแบบของต่างประเทศกันบ้างนะครับ มีความแตกต่างหรือเหมือนเราอย่างไร มีสิ่งใดที่เขาพัฒนา หรืออะไรที่เรายังไม่ได้พัฒนาเหมือนเขา การใช้แรงงานนะครับ บ้านเรายังทำเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแล้ว เรายังใช้แรงงานในทำในการทำการเกษตรหรือเปล่า สำหรับวันนี้พาชมการปลูกอ้อยนะครับของประเทศจีนกันครับ สำหรับแปลงนี้เขาดูแลจัดการดีมากๆนะครับ ผลผลิตต่อไร่เนี่ยคาดว่าจะไม่มีผลเสียแน่ๆเลยนะครับต่อพื้นที่นะครับ ส่วนระบบน้ำเนี่ยก็ดีมากนะครับผมเคยถามเกษตรกร ที่ปลูกอ้อยบ้านเราว่าการทำแบบนี้ลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ รวมถึง น้ำนะครับ ระบบน้ำที่บ้านเราเนี่ยก็ยังไม่พร้อมเหมือนเขานะครับ เท่าที่ทราบนะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปลูกอ้อยของต่างประเทศและบ้านเรานะครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับคือแม้ว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวก็เก็บเกี่ยวด้วยความประณีตนะครับ ระบบน้ำเห็นไหมครับ บนถนนตรงนี้คือเส้นทางก็ค่อนข้างที่จะสะดวกในการวางเป็นแถวเป็นแนว แล้วก็จัดการดูแลที่ดีมากๆนะครับ ไม่รกไม่ไม่รกรุงรังอะไรแบบนี้นะครับ เข้าไปเก็บเกี่ยวได้ง่ายนะครับ นะครับ แล้วก็ใช้แรงงานคนในการเก็บเกี่ยว ผมก็ยังไม่รู้นะครับในส่วนข้อจำกัดที่พี่น้องเกษตรกรบ้านเราเนี่ยนะครับยังไม่ได้ปลูกอ้อย ในลักษณะแบบนี้ หรือว่าอาจจะมีแต่ก็มีน้อยนะครับ ไม่นิยมในบ้านเรานะครับในการปลูกอ้อยแบบนี้ หรือไม่เป็นที่นิยมไม่เป็นที่ต้องการของตลาดหรือเปล่านะครับ